สวัสดีค่ะนักเรียน ถ้าพูดถึงรายวิชาภาษาไทยแล้ว นักเรียนหลายๆคนคงคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่สนุก น่าเบื่อ ง่วงนอน และกำลังทำหน้าแบบนี้อยู่ใช่ไหมล่ะคะ แต่วันนี้ คุณครูมีการสอนแบบใหม่มานำเสนอ จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ครูเพชรเน็ตไอดอล นวัตกรรมการท่องจำตัวการันในรูปแบบนิทานคำกลอนเรื่องศึกทัณฑฆาต Innovative memorization in a Tale Poem called The Battle of the Silent Mark กันแล้วยังคะว่าสื่อชิ้นนี้เนี่ยจะนำไปจัดการเรียนรู้ได้ยังไง ถ้าเกิดอยากรู้แล้วไปดูกันเลย ขั้นที่ 1 ขั้นนำ คุณครูพูดคุยทักทายและสอบถามความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นของเนื้อหา
คำว่าทัณฑฆาตคำว่าฆาตใครรู้บ้างแปลว่าอะไรรู้จักฆาตกรไหมรู้จักไหม ฆาตกรเขามีหน้าที่ทำอะไร ฆ่าคนเครื่องหมายนี้นะคะมันก็เป็นอาวุธเหมือนกันว่าไม่ได้ใช้ฆ่าคนนะใช้ฆ่าแต่ไม่ได้ใช้ฆ่าคนใช้ฆ่าอะไรใช้ฆ่าอักษรที่อยู่ด้านล่าง ตัวอักษรที่ถูกฆ่าเนี่ยจะกาออกไปแบบนี้เรียกว่าตัวการัน
ขั้นที่ 2 ขั้นดำเนินการ คุณครูใช้สื่อและนวัตกรรมประกอบการสอน โดยให้นักเรียนอ่านบทร้อยกรองพร้อมกัน จากนั้นคุณครูอธิบายเพิ่มเติมเป็นช่วงๆ และสอดแทรกเนื้อหาเกร็ดความรู้ได้เต็มที่เลย
แล้วก็การันแบบนี้สมมุติเราจำไม่ได้ครูก็มีเทคนิคให้นักเรียนเนี่ยไปอ่านคำกลอนของคุณครูที่คุณครูแต่งเป็นนิทานครูเขียนว่า ศึกเผ่าพันธุ์ทอทงอุทันทฆาตก็คือ คำว่าพันธุ์ที่แปลว่าเผ่าพันธุ์พืชพันธุ์หรือเป็นพันธุ์ไม้เนี่ยเราจะใช้อะไรทอทงแล้วก็สระอุแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายทัณฑฆาตต่อไปมากู้ชาติเป็นกษัตริย์ คำว่ากษัตริย์ เป็นกษัตริย์เนี่ยเรามีอาวุธไว้ทำอะไร ฆ่ายักษ์ได้ แสดงว่าคำว่ากษัตริย์เนี่ยเราจะฆ่าตัวอะไร ยักษ์ เราต้องฆ่ายักษ์นะ
ขั้นที่ 3 ขั้นสรุป คุณครูสรุปเนื้อหาที่สอนโดยการทดสอบความจำของนักเรียน ว่านักเรียนสามารถจำได้มากน้อยเพียงใด หรือสามารถให้นักเรียนทำใบกิจกรรมตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย
พอพานอ่านเปิดดูตรงนี้ใช่ไหมใช้พอพานอันนี้ข้าวพอพานโทรศัพท์มายกหูใช้ตัวพอโทรศัพท์ใช้อะไร พออะไร ทหาร คำศัพท์ก็ใช้ทอทหารนะ คำศัพท์ที่เราท่องเนี่ยมีรถยนต์ใช้ต่อเต่าพาเข้าอู่คำว่ารถยนต์ เราจะใช้อะไร รถสัตว์น่ารู้ใช้วอแหวนให้แม่นหนอสัตว์ที่เป็นแบบ สัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้นะใช้วอแหวนแต่ว่าถ้าซื่อสัตย์ใช้อะไร ซื่อสัตย์ใช้ยอยักษ์ราชสีห์ใครรู้บ้าง หอหีบ ราชสีห์ใช้หอหีบรีบวิ่งต่อเพราะว่าเวลาคนเห็นราชสีห์ต้องรีบวิ่งไหม ต่อไปสุดท้ายแล้วไดโนเสาร์ใช้อะไร จำว่าใช้เหมือนวันเสาร์ก็ได้นะไดโนเสาร์สุดท้อใช้รอเรือก็คือไดโนเสาร์วิ่งหนี ราชสีห์เหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างคะ ใช้สื่อไปแล้ว ช่วยอะไรนักเรียนบ้าง
สวัสดีค่ะ วันนี้ที่เรียนไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สนุกค่ะ สนุกมากมากเลย
นิทานสนุกใช่ไหม
ค่ะ
ภาพสวยไหม
สวยมาก
ช่วยเราเรื่องความจำหรือเปล่า
ช่วยมากมากเลยค่ะ
โอเคแล้วก็อย่าลืมไปสแกน QR code แล้วก็นำไปใช้นะคะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเรียนไปเมื่อกี้ สนุกไหม
ได้ สนุกครับ
ได้ความรู้เรื่องอะไร
ตัวการันและตัวเครื่องหมายทัณฑฆาตครับ
ตอนแรกเราจำได้ไหมที่แบบเรียนไปจำไม่ได้แต่พอเรียนแล้ว
จำไม่ได้ครับ จำได้
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Good today? โอเคไหม Speak English for speak English to me. It's good.
Very good.
Is help you for remember?
Yes.
Okay, thank you. How's going today? I'm fine.
Okay, thank you.
It's good for you. This one is help you for remember?
Yes.
Okay, thank you.